สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับใน PHILIPXIEMEN ต้องขอกราบสวัสดีหลังจากที่หายหายไปนานมากเลยนะครับผมก็ต้องอย่างแรกต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้กลับมาแล้วกับ PHILIPXIEMEN วันนี้นะครับผมฟิลิปเนี่ยก็ยินดีอย่างยิ่งเลยที่อยากจะมา present วิดีโอเนี่ยอันนี้จะพูดง่ายๆไม่ใช่เป็นวิดีโอธรรมดาเลยนะครับผมฟิลิปได้มีโอกาสไปเที่ยวกับโรงเรียนครับผมซึ่งไปเที่ยวทางเหนือของประเทศจีนก็คือเรียกว่าตงเป่ยนะครับผมซึ่งในประเทศจีนเนี่ย ในตงเป่ยเนี่ยเป็นที่ที่อากาศหนาวแล้วเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะต่างจากเมืองที่ฟิอยู่มากเลย ซึ่งโรงเรียนเนี่ยเขาก็มี plan ที่พาไปทุกๆที่ที่สำคัญที่ทุกคนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องไปครับผม ที่ฟีไปนะครับฟีมีไปหนึ่งเซินหยาง มีเมืองตันตงและมีเมืองฮาร์บินนะครับผม แต่ใน อี พี หนึ่งเนี่ยฟิลิปจะให้เพื่อนๆปูไปก่อนว่าเมืองเซินหยางเนี่ยที่ฟีไปเนี่ยเป็นยังไง งั้นอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวและฟิลิปหวังว่าเพื่อนๆจะชอบในวิดีโอนี้นะครับผม ไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับใน PHILIPXIEMEN วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสว่าที่จะไปเที่ยวที่ตงเป่ยนะครับ ฝั่งทางเหนือของประเทศจีน ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยตอนนี้ฟีอยู่ที่สนามบินเฉียนโจวแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างที่นู่นหนาวแน่นอน
岳鹏，
เยียบ
你怎么一个人偷偷在录视频呢？
สำหรับฟีเป็นคนไทยคนเดียวเลยใช่ไหมอันนี้เป็นเพื่อนพม่า
你好，မင်္ဂလာပါ。
你好မင်္ဂလာပါ แบบว่าก็ไม่รู้จักกับใครใช่ไหมก็แบบว่าเอออยากจะค่อยๆต้องฝึกพูดกับคนเยอะๆเพราะว่าที่นี่ก็แบบเออมีแค่คนไทยคนเดียวก็ดีแล้วที่ไม่ต้องพูดภาษาไทยเยอะจะได้ภาษาจีนแบบพัฒนาขึ้นอะไรพวกนี้อะเนาะ
I will be alright, alright。我会带你到沙漠里，看着我乘风破浪。Yeah, Skirt, skirt. Babe, I will be alright, alright。两个人。
ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่ต้องพักก่อนที่จะไป station เซินหยางนะครับผม ตอนนี้ก็อุณหภูมิประมาณลบแปดถึงลบสิบองศานะครับ ที่ใส่อยู่นะครับก็จะมีเสื้อ เสื้อนี้หนึ่งชั้น แล้วก็มีแจ็คเก็ตตัวนี้หนึ่งตัวก็กันได้ประมาณแบบนิดนึงอะแล้วก็ตัวนี้ตัวที่สาม
没有忘记他的危险，哎耶哎耶哎耶，没有忘记他的危险，没有忘记他的危险，没有忘记他的危险。
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายว่าเห็นควันไหม ตอนนี้ลบสองแล้วเนี่ย หนาวมากๆ แบบว่าตรงนี้อากาศมันแบบประมาณมันแห้งเลยอะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าว่าเป็นไงบ้าง เห็นไหมมันแบบ อืม เป็นเรียกว่าสวยไปเลย นี่กำลังขึ้นรถนะครับผมเนี่ยกำลังขึ้นรถ สิบเอาไปเลยประมาณ แปดเก้า นะครับ กินไม่หมดเยอะมาก เยอะเกิน อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมครับ เห็นบอกว่าอากาศถ้าแบบลบสุดใช่ไหมจะประมาณ ลบสิบเจ็ด ถ้าแบบนอนกลางคืนนะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาบอกกันว่าตอนเช้าเนี่ยจะสักเจ็ดโมงเนี่ยแดดออก แล้วก็สี่โมงครึ่งเนี่ยจะ มืดแล้ว ก็คือว่าแป๊บเดียวก็จะ ถือว่ามืดเร็วมาก เขาก็เลยติดนิสัยกันว่ากินอาหารเนี่ยต้องกินเร็ว ห้าโมง ห้าโมงครึ่งเนี่ยคนตรงคนเป่ฟังเนี่ยจะกินข้าวกันแล้ว กินข้าวเย็นกันแล้ว ก็ถือว่าก็ทำให้เขาสุขภาพดีเนาะ กินอาหารเร็ว ตอนนี้นะครับก็ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ถือว่าหรูมากๆเลย ใหญ่แบบปักเอกเลย ใหญ่มากๆ
What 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 what.
ตอนนี้ก็ได้บัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราขึ้นไปดูกันเลยว่า ห้องเป็นไงบ้าง โคตรหรูเลยครับ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็ เดี๋ยวไปนอนละ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน วันนี้ก็จะเลทนิดนึง เลยต้องรีบกินละ มีเวลาอีกไม่กี่นาที โอ้ สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้นี่โอ้โห อากาศเย็นแบบเหมือนจะเย็นกว่าเมื่อวานตอนแบบช่วงเช้าๆบ่ายๆเลย เนี่ยพูดทีนี้ควันออกเลย นี่ให้ดู ตรงพื้น ดูตรงพื้น หิมะ มันไม่เหมือน มันไม่ใช่ มันเป็นแบบน้ำแข็งอ่ะ มันเป็นแบบน้ำแข็งอ่ะ นี่อะไร ในพิพิธภัณฑ์แรกที่เรามานะครับ ชื่อว่า รำลึกถึงเหลยเฟิงนะครับผม ซึ่งเหลยเฟิงคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลมากต่อประเทศจีนนะครับ คือว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลยในประเทศจีน ซึ่งเหลยเฟิงเนี่ยผู้เนี่ยเป็นเด็กกำพร้าเกิดที่จังหวัดชางซานะครับผม มณฑลหูหนาน แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ยอมแพ้ที่จะทำสิ่งดีนะครับผม ซึ่งที่เนี่ยก็จะให้เห็นถึงสิ่งของที่เขาใช้ทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่เขาเคยมีทั้งสมุดหรือสิ่งต่างๆที่เขามีในวัยเด็กเนี่ยให้ คนมากมายได้เห็นนะครับว่าในยุคที่เขาเกิดเนี่ย เขาได้ทำอะไรบ้างเพื่อสังคมและเพื่อประชาชนนะครับผมเขาได้เป็นทหารในสังกัดกองทัพปลดแอกประชาชนของประเทศจีนนะครับผมแต่น่าเสียดายครับเหลยเฟิงได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีครับผม หลังจากที่ดูในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็ออกมาเหมือนกับให้ถึงให้ระลึกเหมือนกับให้เกียรติเขาในการที่เราวางดอกไม้นะครับผมซึ่ง และ ในการที่เราเดินอ้อมเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเดินอ้อม มาเหมือนกับเป็นการให้เกียรติสถานที่ไม่ว่าเราจะไม่เดินแบบลุกลี้ลุกลนอะไรแบบนั้นนะครับผม วันนี้เป็นคนที่พาทัวร์นะครับนี่ฮาว
哎呀，
อ่า
哎呀，嘿嘿嘿，
ลงมาลงมา
冷啊！我靠，冻成狗了。
นะครับก็กำลังกลับกันแล้ว โอ้ นี่ได้มาอันนี้มันหนึ่ง สามสิบหยวนเป็นแบบเป็นโปสการ์ด
我还敢动吗？我是新来的。
没有。这个盘子好大呀！
开始吧。
哇，这好我看到了。
发给一个，就是他，他本来在这边工作过的。
你也来一个。
不辣
不辣的。
不辣，我也知道不辣，不辣没意思。
他刚刚
啊，在。
哇，说一说感受。
心火烧啊，烧啊！啊，
赤裸裸的笑的。
这个比较有意思。
我会去那个商场。
哦，对。
这是什么？豆皮儿。
อ่าในที่ต่อไปที่เรามานะครับ เรียกว่าจิ๋วยอปา หรือจะเรียกว่าเก้าหนึ่งแปดนะครับผม ในวันนั้นที่เกิดเหตุคือวันที่ สิบแปด กันยายน คศหนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับผม ซึ่งใกล้เมืองกับเมืองมุกเดนนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์เนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ ส่วนหนึ่ง ของสงครามครั้งที่สองของระหว่างจีนกับประเทศญี่ปุ่นนะครับผม เนื่องด้วยความสนใจด้านเศรษฐกิจและการเมืองของญี่ปุ่นที่มีต่อแมนจูนะครับผมแมนจูเรียเนี่ยซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยมีจุดประสงค์ที่อยากจะยึดครองที่นี้เพื่อ ทั้งสิทธิการครอบครองรถไฟและสามารถมีสิทธิพิเศษใช้ในทางการเดินนี้ได้นะครับผมซึ่งแน่นอนเนี่ยในเวลานั้นเป็นช่วงที่ประเทศจีนเนี่ยอ่อนแออยู่ในขณะต้องเผชิญกับทั้ง โซเวียตต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆคือเป็นช่วงที่ยังไม่พัฒนาเนี่ยญี่ปุ่นก็ใช้แผนที่จะให้ประเทศจีนมีการสับสนกันเองเพื่อที่จะสามารถเอาอ้างสิทธิ์เนี่ยมายึดครองในที่นี้ได้ แต่ในทางเดียวกันในการทำสงครามและการเสียเลือดเนื้อครั้งนี้ก็ไม่ได้สูญเปล่าเพราะประเทศจีนเองก็ลุกขึ้นสู้และได้รับชัยชนะเพื่อสิทธิของลูกหลานและเพื่อประเทศชาติของพวกเขาครับผม กินเดินกิน
这个我不会。哦，一。
监狱当中度过的，他经常被抓，因为人，他一直做好事，但是一直被人误。
快乐，祝你生日快乐！
想得到我吗？
哦，好，我们一起吃蛋糕吧。
谢谢，要不要拍照？帮他拍照吧，你
สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม ตอนนี้ก็ออกมาเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนนะครับผม เป็นรุ่นพี่เออ ตอนนี้นั่งรถกำลังจะไปห้างจงเจียนะครับผมเป็นห้างน่าจะใหญ่นะไม่เคยไปเหมือนกัน
我叫王涵瑞，
เอ อ ช่วยเกอช่วยเกอ
很胖。
นี่เป็นรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยครับ我的学长
等一下吧，
ถนนใหญ่นะครับ 那这叫中间对吧？
对，就是叫中间的中，
嗯，中间就是大部分的沈阳在沈阳在这边逛吗？还是不
中间。嗯，情侣也会，
情侣对吧？
平时购物也会。那边的建筑可能以前欧式建筑，
哦，是吗？
哇，我感觉像。
เขาบอกว่าเป็นที่สำหรับแบบว่าคนที่มาทัวร์นะ
Babe, I will be alright, alright。两个人的沙漠是属于我们的乌托邦。Yeah, OK。我偷看你睡觉的时候，居然张着嘴。我知道你在梦里吃那种面。当你来找我的时候，不用担
อันนี้คืออาหารที่เป็นปูทงของเขาเลยนะครับ
下好几杯，这里就像我的城市，充满了机会。
要不我们尝一尝？
到了海边，你要准备
要谢谢谢。
来豆皮是吧？啊，
这
这个是我们的，对。
โอ้โห
哇哦！
โอ้โห
给尝一个，
啊，谢谢
很有意思。
โอ้อืม那个
是是这个的那个，
嗯嗯
他们酱很好吃。
ว้าวโอ้ไอ้เหมือนกับเป็นโต๊ะเต้าหู้แบบกินลื่นๆยาวๆอะครับแบบเป็นเต้าหู้มันเป็นเต้าหู้แบบแป้งแบบนุ่มๆลื่นๆอะแบบนุ่มๆเลยอะเป็นเทอร์เซอร์เป็นแบบเป็นที่นิยมที่นี่นะครับ
要快吃，一会儿都凉了。
อืมไม่ค่อยจือ叫呃豆豆皮对吧
豆腐的豆，
呃豆
豆。
豆皮豆皮นะครับต้องรีบกินเดี๋ยวมันเย็นเขาบอก
耶，瞬间就凉了。
嗯一分钟就凉了ตอนนี้ครับประมาณลบแปดนะครับหลิงเซี่ยปาตู้โอ้ย
真的很冷。
冷很冷手就会容易变变成冰 <laughs> มือนี่สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งได้เลยถ้าแบบปล่อยนานๆนะเลือดจะแบบแข็งเลยจริง
这多少钱？没有山楂，山楂的好吃。
อ๋อ 啊一个一个十块对吧？
一个五，
啊一个五个
来，装装一。
就是一天我家都家都都卖老。
是糖糖葫芦吗？这个？
这叫樱桃葫芦。
来，
哦，可是这个这个好，
您是哪的人呢？
它是泰国的，
哎呀，泰国的。
泰国的，国外的，我是河北的。
啊啊，谢谢。
这个也是糖葫芦吗？
啊，对，这是草莓的。
哦，
草莓做的，
可可以可可以再吃，也是草莓吗？
对。嗯
可以。
对对对，
嗯嗯，对，来。
来，
我不用包了吗？这现在吃
要包起来吧，一会儿
啊。
啊，对，包起完你等会儿再吃。
一会儿再，等会儿再吃也行。
โอ้อันนี้นะครับเรียกว่าทางหูลู่ทางหูลู่
十五号，
对。
ตงเป่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอาหารเป็นเชิดเสื้อของที่นี่เลย
他们来这边玩没见过。
ใช่ต้องลองต้องลองนะครับผม你好
你好，
你好
欢迎
哎呀
欢迎泰国的好朋友啊！
欢迎欢迎
哎，
介绍介绍大家来这边吃，
是泰国好朋友。
谢谢。
这边人很热情，东北的，很豪爽。
อ๋อ 对对เขาบอกว่าที่นี่นะครับคนตงเป่เนี่ยนิสัยดีแบบว่า friendly friendly 亲切不是那么陌生เออ
嗯，对。
ก็คือแบบว่าเรารู้จักกันแบบเออคุยกันง่ายๆอย่างนี้เมื่อกี้ฟิวก็ถ่ายเขาเขาบอกว่าก็欢迎泰国朋友们เออก็คือแนะนำให้เพื่อนคนไทยมากินได้นะครับมันเป็นทางหูลู่ชื่อตงเป่的特色是一个点心小小吃吗？
<laughs> 嗯嗯，不是东北特色，是北方的特色，
是东北北方的特色对吧？
北京也有。
嗯，那你小时候你就吃很多了对吧？
对对对对，它是用山楂裹一层冰糖，
嗯อ๋อ冰糖对吧？
是这样的啊，酸酸甜甜，很好吃。
啊อืม
你可以躲在我的怀里冬眠，沙漠里你可以闻到海水的气味，我相信你一定能喝下好几杯。
อีกอันหนึ่งเลยแล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่าชานเจียนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็น传统ของที่นี่นะเป็นแบบเมื่อก่อนคนก็กินกันนะครับผมผมลองกันเลย
你说着 I don't know，你摸着我的头，这里面的东西你从来都猜不透。我说着 I don't know，我知道还不够
会酸哈，
อืม
还可以哈，
โอ้โห真哎很好吃
<laughs> 也很好吃。
โอ้ยส่วนนะครับคือมันจะแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยอะเปรี้ยวมาก ภาษาไทยแปลว่าเป็นขนมเซียงจานอะไรประมาณนั้นน่ะ This is very um sour, right? Very sour. โอเค เราเจอรสละอ้าวอ้าว เป็นไงมั่งครับใน อี พี หนึ่งในการไปเที่ยวที่เฉินหยางเอิ่มมีหลายๆสิ่งเลยที่ฟิลิปไปในแรกๆเนี่ยฟีก็ไม่รู้และรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ not common มากเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราต้องเรียนรู้ใหม่เป็นอะไรเป็นอะไรที่แบบว่าสอนให้เราแบบรู้จักคนในแต่ละมุมมอง perspective มากขึ้นนะครับผม ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่ดูวิดีโอนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนั้นจะติดตาม แล้วก็แน่นอน อี พี สองเนี่ยจะตามมาติดๆแน่นอนนะครับผมในมากกว่าเนี้ย อี พี หนึ่งเนี่ยจะโชว์ในการกินหรืออะไรแต่ อี พี สองเนี่ยจะมีทั้งความสนุกมีทั้งกำแพงเมืองจีนจำลองในเมืองตันตงนะครับผมซึ่งอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกัน และหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบแล้วหากมีสิ่งไหนที่ผิดพลาดอะไรเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์และได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะครับผมในข้างล่างนี้ที่จะสามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ฟิลิปในการทำวิดีโอต่อไปนะครับผมในวันนี้นะครับฟิลิปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี สอง ที่ตันตงครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย